ฉันอยากให้นายอยู่นิ่งๆนะ ก็ไม่เลว <laughs> เอาละ โอเค เสร็จแล้วเพื่อนพอขยับได้ไหม รู้สึกไงบ้างอะ เหรอให้ฉันทำอีกข้างไหมไม่เหรอ เอาละ
เติมเชื้อเพลิง
นายขยับได้แล้วล่ะเอาเลย
หาแหล่งเชื้อเพลิงทดแทน
ลองดู ลุกขึ้น ลุกเร็ว ดีมาก ลุกขึ้น เดินมา เฮ้ยคอแห้งแล้วสินะ มาสิ อย่างนั้นล่ะช้าๆ เดินมาเลยช้าๆ ไม่ยังก่อน มาเลยเอาละหยุดเดิน โอเคไหม ดูดีแล้วนะ เดี๋ยวก็รู้สึกดีขึ้นเองอ่ะโอ้ ว้าวทำอะไรล่ะเนี่ย ดมกลิ่นฉันหรือไงอ่ะ โอ้
ตรวจพบอุปกรณ์ เริ่มต้นถ่ายข้อมูล
สู้ๆโย
ภาพในกล้อง
เออโย่สู้ๆเฮ้ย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 ทำอะไรอ่ะฮะทำอะไรใจเย็นใจเย็นๆนะ
โย่ สู้สู้
มันเป็นเวลาหน้าแตกน่ะ เฮ้ย ดูฉันนี่ เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เพื่อนจะไม่กัดเพื่อนโอเค เอาละ เฮ้ยอยู่นิ่งๆนะ โอ้ อะไร จะเล่นเหรอ ก็ได้เล่นกัน
วิเคราะห์สถานะมอเตอร์ไซค์
You should go. Someday you won't be so alone.